สวัสดีนะครับ วันนี้ทรัพย์สุธีพระเครื่องมาเปิดกล่อง UNBOX พระเครื่องหลวงพ่อคูณจากพี่ๆทางบ้านนะครับ ที่ส่งพระหลวงพ่อคูณมาให้ผมได้เช่านะครับ วันนี้มีทั้งหมดสามกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละกล่องกันนะครับ ว่าพี่ๆที่ส่งพระมาเนี่ยส่งพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากกล่องด้านบนก่อนละกันนะครับ เริ่มจากกล่องด้านบนนะครับ ผมขออนุญาต แกะนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่ะนะครับ พี่ท่านแรกนะครับ พี่ท่านแรกอ่ะ นี่นะ พี่ท่านแรกนะครับ แล้วก็ เอ่อท่านที่สองขอเป็นกล่อง นี้นะฮะ โอเค ว้าว นี่ครับ พี่ท่านนี้นะครับ มี ใบประกาศด้วยนะ เดี๋ยวผมมาดูด้านในว่าเป็นพระอะไร อ่ะ นะฮะ แล้วก็ กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องที่สามนะครับ กล่องที่สาม กล่องใหญ่สุดเลยนะฮะ กล่องใหญ่สุดนะครับ โอ้โห บับเบิ้ลอย่างอย่างดีเลยครับ นี่ฮะ อ่า มีใบประกาศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มา มาลุยกันนะครับ เดี๋ยวมาแกะ ด้านในกันดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตเริ่มจากกล่องแรกเนาะ กล่องแรกจะเป็นกล่องนี้นะครับ ถ้าพี่ๆจำได้ก็ จะเปิดให้ชมนะครับ เช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณหรือว่าปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณเนี่ยผมก็ ทั้งเช่าและก็ปล่อยด้วยนะครับ หลายคนบอกว่าเช่าพระรุ่นอะไรบ้างนะครับ ยังไงเนี่ยพี่ลองส่งรูปภาพมานะครับ ถ้าเป็นพระที่มีการนิยมเล่นหาเช่าซื้อกันในปัจจุบันนะฮะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ ในกรณีที่เป็นพระแท้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ แท้แต่ว่ายังไม่ได้รับความนิยมในตอนนี้ผมก็ยังจะไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะ อ่ะ องค์แรกนะครับ องค์แรกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ องค์แรก องค์แรกเป็นเหรียญ นั่งพานชนะมารนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ รวมโค้ดนะครับ นวะโลหะรวมโค้ดสำหรับรวมโค้ดแบบนี้เนี่ยนะฮะสร้างแค่สามสิบแปดองค์นะครับ สร้างแค่สามสิบแปดองค์นะครับ นี่ครับ สร้างสามสิบแปดองค์นะครับ ขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ พูดคุยกับ พี่ชายท่านนี้นะครับ องค์แรกผ่านไปสำหรับกล่องแรกนะครับ กล่องที่สองนะครับ ที่มีใบประกาศนะ กล่องที่สองนะ อ่ากล่องที่สองครับ แสดงนะฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานวัดบ้านคลองนะครับ นั่งพานวัดบ้านคลองนะครับ แล้วผม ให้ชมนะฮะ เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับ เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับสำหรับเหรียญนั่งพานวัดบ้านคลองเนี่ยก็สร้างปีสามเจ็ดเหมือนกับเหรียญ นั่งพานชนะมารนะครับ แล้วก็ทางนั่งพานบ้านคลองเนี่ยจะมีโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทั้ง ที่กรุงเทพนะครับพระนะจะกระจายกันอยู่แล้วก็จะมีอยู่ในแถบชลบุรีด้วยนะครับ เพราะว่าวัดวัดบ้านคลองเนี่ยอยู่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ ก็มา นี่ครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ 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 ทั้งสองเหรียญเลยนะครับสำหรับพี่พี่ชายท่านนี้ที่ส่งมาให้ผมได้เช่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมต้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมว่า อ่าองค์ไหนติดรางวัลนะครับ องค์ไหนติดรางวัลนะฮะ อ่ะนี่นี่ใบประกาศนะครับ จะต้องมีสององค์นี้มีองค์หนึ่งติดรางวัลนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับกล่องที่สองต่อไป กล่องสุดท้ายครับ กล่องที่สามนะ มีใบประกาศด้วยเป็นนั่งพานชนะมารนะครับ ใบประกาศนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านใน อ่า นี่นั่งพานชนะมารนะครับ ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ นี่คือใบประกาศด้านหน้านะฮะ โอเค องค์นี้เป็นกรรมการรวมโค้ดนะครับ องค์นี้เป็นกรรมการรวมโค้ดเนื้อทองแดงนะฮะ เนื้อทองแดงนะ โอเค ขอบคุณมากครับ องค์นี้มาดู องค์อื่นกันนะครับ องค์ต่อไป องค์ต่อไปเป็นเหรียญ เนื้อทองเหลืองนี่ครับมีบัตรการันตีพระด้วยนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้สภาพหย่อนสวยหน่อยนะ จากจากที่ผมมองเห็นนะ นี่ครับ สภาพจะหย่อนสวยหน่อยนะแบบนี้ นะฮะ อ่ะ มาดูองค์สุดท้ายครับ คะแนน ผมก็รับเช่าแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ท่านใดมีก็ส่งพระมาแล้วก็ส่งราคามานะครับ นี่ฮะ อ่าดูครับองค์นี้เป็นรวมโค้ดเนื้อทองเหลืองครับองค์นี้จะ เป็นห้าโค้ดนะครับองค์นี้จะเป็นห้าโค้ดนะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็เปิดกล่อง UNBOX ทั้งหมด สามกล่องนะครับได้พระไปทั้งหมด นี่ฮะ เอาให้รับชมเลยนะครับ นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองค์นะครับหกองค์นี้นะครับถ้ารวมๆเป็นมูลค่าก็หลักแสนนะ เช่าทั้งหมดนี้คือหลักแสนนะครับก็เดี๋ยวผมไป พูดคุยกับพี่ที่ส่งพระมาทั้งสามกล่องเพิ่มเติมนะครับแล้วผมตรวจสอบพระเครื่องเพิ่มเติมนะครับว่าพระมีแตกมีลานจากที่คุยไว้เบื้องต้นไหมนะครับถ้าไม่มีเนี่ยก็จะทำการโอนเงินไปให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับสามารถแอดไลน์กันมาได้นะครับที่ แอท เอส ยู ที เอส ไอ นะครับ แอดสุทธินั่นเองนะครับก็ รายละเอียดการติดต่อผมก็ง่ายๆเลยครับ ทางทาง ไลน์ แอดนะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage ผมก็มีลิงก์ไว้ให้ได้ติดต่อกันนะครับนี่แอดมีตัวแอดด้วยนะ แอท เอส ยู ที เอส ไอ นะครับสามารถส่งรูปพร้อมราคาพระเครื่องหลวงพ่อคูณที่พี่จะปล่อยมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทัพสุทธิลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ